มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
ที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจา
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิดแก่เจ็บตายสั
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ง เวียนจนเห็นความเป็นไป ทุกสิ่งกำหนัดนั้นสถิตสถานตั้ง
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
แค่
ี
วันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มัน
วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
เจ้าชายสุดล้นฟ้าทุนทูลสิ่งบอก
ี ชีวิตเรา จะได้เปรมปรี
มารม
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
น้อยรุ่งเรืองสุขสม
ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน หลวงตาได้เห็นข่าวว่ามีหมอ คุณหมอนี่ ลาออกจากราชการ และก็ บอกว่าที่ลาออกเนี่ยเพราะว่ามันทำงานเหนื่อยเหนื่อยมากเลย ทำงาน วันละตั้ง ยี่สิบสามสิบ ชั่วโมงเนี่ยร่างกายจะไม่ไหวแล้ว ค่าตอบแทนก็น้อย เงินเดือนก็น้อย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะพากันลาออกพร้อมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ หลายฝ่ายนะพากันลาออก เราแล้วก็ไปทำงานเอกชน โรงพยาบาลเอกชนบ้างไปเปิด ไปเปิดคลินิกความงาม ซึ่งมันจะได้เงินเยอะๆเราจะเห็นได้ตามหัวเมืองต่างๆก็จะมีคลินิก ความงามเกิดขึ้นเยอะแยะ ก็ การเป็นหมอนี่ถือว่าทำงานหนักอย่างที่ว่านั่นแหละโดยเฉพาะ ตามโรงพยาบาลหัวเมืองตามโรงพยาบาลชนบทคนไข้เยอะ ยิ่งวันไหนคนไข้เบาหวานเนี่ยโอ้ไม่ต้องห่วงคุณย่าคุณยายของเราเนี่ย ไปโรงพยาบาลเนี่ยไปตั้งแต่ตีสามตีสองก็มี ไปโรงพยาบาลไปเอาบัตรคิวไปนั่งรอ กว่าจะได้ตรวจโน่นแหละ สามโมงสี่โมง กว่าจะได้มาก็บ่ายสี่โมง เสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วนะเรียกว่าคนไข้มันเยอะจริงๆก็น่าเห็นใจคุณหมอคุณพยาบาล ทุกท่านทุกคน ที่มีน้ำจิตน้ำใจเสียสละคือทำงานหนักมาก ทำงานหนักต้องอยู่กับความเป็นความตายของมนุษย์ แต่ละวันแต่ละวันนี่ เรียกว่า เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยนี่กลางค่ำกลางคืนไปก็ต้องเจอหมอเวร ไม่รู้ได้หลับได้นอนกันหรือเปล่า บางคนเห็นบอกว่าต้องผ่าตัดตีสองตีสาม ตอน ตลอด สว่างแจ้ง ตอนเช้าก็ต้องไป ทำงานไปตรวจคนไข้อีก เรียกว่าทำงานหนักมากก็น่าเห็นใจ แต่ก็น่าอนุโมทนานะหลวงหลวงตาว่าคนที่เกิดมาเป็นหมอนี่มีอาชีพเป็นหมอนี่ ได้บุญมากเลยนะถ้า ตั้งจิตเป็นกุศลดีๆนี่ถือว่าได้บำเพ็ญ บารมีธรรมของพระโพธิสัตว์ ได้ช่วยคนเป็นอย่างมากเพราะว่าช่วยชีวิตมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงให้รอดพ้น จากโรคภัยไข้เจ็บ เพราะว่าถ้าไม่มีหมอแล้วจะไปพึ่งใครล่ะทีนี้จะไปพึ่งใคร ดูอย่างหมอพื้นบ้านทั้งหลายนี่ หมอพื้นบ้านนี่ที่เขาไม่ได้เป็นหมอแผนปัจจุบัน อาศัยว่ารู้จักยูกยา พื้นบ้าน มีคนมาหามา รักษาให้หายหรือดีขึ้นนี่ก็ เขาก็ดีอกดีใจแล้วบางคนนี่หรือเป็นหมอปัจจุบัน ตามชนบทตามหมู่บ้าน บางทีชาวบ้านไม่มีเงินไปหาหมอในเมือง นะมาหาหมอหมอกอหมอขอเอา ที่รักษาหน่อยเสี่ยงหน่อยนะเพราะว่าเขาไม่ได้จบมาทางหมอ รู้ว่าเอาเป็นไข้ เป็นไข้ปวดแข้งปวดขาต้องฉีดยาพวกนี้แหละนะ ฉีดให้เอาก็ดีขึ้น นะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่รู้ด้วยความบังเอิญหรือว่าด้วยความด้วยความที่มันหายจริงๆ มันก็ดีขึ้นเขาก็ดีอกดีใจนะ หลวงตาว่าบุคคลเหล่านี้ก็ก็ได้บุญได้กุศลเช่นเดียวกันเพราะว่าทำไปด้วยจิตเมตตา ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพง ทีนี้ถ้าเราไป โรงพยาบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชน หรือไปตามคลินิกนี่ค่าใช้จ่ายก็จะแพง แพงมากเลยล่ะอย่างหลวงตาเคยไปโรงพยาบาลเอกชน เป็นนิดๆหน่อยๆนี่พันกว่าบาทนะไปตามคลินิกถ้าคลินิกไหนที่หมอที่ไม่ค่อยเลี้ยงไข้ให้ยาแรงๆหน่อยก็หลักพันขึ้น หลักพันขึ้นบางคลินิกก็ สามพัน สี่พัน แพงทีเดียว แต่บางคุณหมอนี่ถ้าเป็นพระภิกษุสามเณรนี่ก็ไม่ไม่ต้องจ่าย นะคุณหมอก็ ทำบุญด้วย บางทีพยาบาลวิชาชีพ ที่ท่านทำงานในหลายปีมีประสบการณ์ในการตรวจรักษาโรค เป็นเป็นเรียกว่าเป็น เป็นลูกน้องของคุณหมอเห็นคุณหมอตรวจ ตรวจโรคต่างๆฉีดอยู่ฉีดยาเนี่ยมีความเข้าใจมีความมีความรู้ทางด้านยาพอสมควรก็มาเปิดสถานพยาบาล ก็ได้ช่วยแบ่งเบาภาระของหมอได้ทีเดียว เพราะฉะนั้น การเป็นคุณหมอนี่ไม่มันไม่ใช่ธรรมดาต้องอาศัยคุณธรรม จรรยาบรรณนะคุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณอย่างมากเดียวถึงจะประกอบอาชีพนี้ได้ ตลอดรอดฝั่ง ไม่หนีไปอยู่ตามคลินิกไม่หนีไปอยู่ตามโรงพยาบาลเอกชน ค่าตอบแทนคุณหมอในโรงพยาบาลเนี่ย ตามที่กล่าวมาตามที่ เห็นคุณหมอต่างๆออกมาคุยกันก็บอกเยอะเหมือนกันนะ คนคนหนึ่งเนี่ยแม้ว่าจะเป็นหมอไม่นานเนี่ย ค่าเงินเดือนค่าใช้จ่ายอยู่เวียนโน่นนี่อะไรต่างๆเดือนหนึ่งหนึ่งนี่ตก สี่หมื่น ห้าหมื่น นะตก สี่หมื่น ห้าหมื่น แต่ถ้าไปอยู่เอกชนก็อย่างว่าล่ะ เจ็ดแปดหมื่นหรือเป็นถึงแสนอย่างนี้ก็ก็มีอันนั้นโรงพยาบาลเอกชน แต่โรงพยาบาลรัฐนี่มัน การรักษาฟรีเนาะการรักษาฟรีอาศัยบัตรสวัสดิการอะไรต่างๆรักษาฟรี ค่าใช้จ่ายมันก็อาจจะไม่มาก นะ คุณหมอนี่มีคุณธรรมอะไรบ้างอย่างน้อยที่สุดก็มีความเมตตา มีความรักมีความปรารถนาดีอยากให้ทุกคนหายป่วย มีกรุณามีความสงสาร มีความสงสารช่วยเหลือ นะไม่ได้เกี่ยงเลยว่า คนนั้นคนนี้เป็น คนร่ำคนรวยคนทุกข์คนยากก็รักษาให้หายนะตั้งใจอยากให้หาย บางทีก็ด่าหมอต่อว่าหมอต่างๆนานาแต่หมอก็ใจดีมีความอดกลั้นอดทน อย่างมากเลยทีเดียวถึงจะอดตาหลับขับตานอน ก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจรักษานะพยายามทำไงลูก คนไข้ของฉันถึงจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บนี่บางคุณหมอนี่มีจิตใจน้ำจิตน้ำใจดี คือมันมีมนุษยสัมพันธ์ดีมากหลวงตาเคยไปตรวจไปตรวจหูเป็นคลินิกหู หูคอจมูกปากคอจมูกนี่แหละ ไปถึง มองหาหมอไม่รู้หมออยู่ไหนเดินเข้าไปเนี่ย หมอก็หันเก้าอี้ออกมาสวัสดีครับนมัสการครับท่านนะพูดดีมากเลย นะพูดดีทุกอย่างเราอดยิ้มไม่ได้นะเออหมอนี่ไม่ใช่ธรรมดา นอกจากเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการรักษารักษาโรคทางกายและยังรักษาโรคทางใจได้ด้วย มันก็หายเร็วนะคนไข้คนป่วยอย่างนี้ถ้าเจอหมอในลักษณะอย่างนี้ แต่ถ้าเจอหมอหน้าบูดหน้าบึ้งนะหมอหน้าบูดหน้าบึ้งบอกบุญยังไม่รับนะ เรียกว่าจะเอาเงินอย่างเดียวให้เร็วๆไปเร็วๆรักษาคนไข้ทำเวลาอย่างนี้ นะก็ ไม่ไม่อยากจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นหนักเข้าไปอีกอันอย่างนั้นนะนะฮะเป็นหนักเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเป็นคุณหมอนี่ ก็จะต้องมีเมตตามีความรักมีความปรารถนาดีต่อคนป่วยนะมีกรุณาสงสารอยากจะช่วยเหลือนะช่วยเหลือคนป่วยจนหายจริงๆนะ นะส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นคุณหมอทั้งหลายนี่เพราะจะได้รับการฝึกฝนอบรมมาเป็นอย่างดี นะในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณ และก็ต้อง เวลาคนไข้หายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วนี่ท่านก็แสดงความยินดีด้วยนะแสดงความยินดีเออหายหายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วแล้ว นะฝีมือฝีมือฉันน่ะฝีมือนะหมอฝีมืออะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าคนไข้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่หายจนถึงกับต้องตายอย่างนี้หมอท่านก็รักษาสุดฝีมือ ก็ต้องวางอุเบกขาแล้วนี่วางอุเบกขา ถ้าพูดถึงในแง่ธรรมะนี่เป็นหมอเป็นพยาบาลอยู่กับคนไข้คนเจ็บคนป่วยมันได้พิจารณาชีวิตตลอดหลวงตาว่าได้บุญตลอดได้ปัญญาตลอดเลยพิจารณาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะหนีความเจ็บไข้ไปไม่ได้เรามีความตายเป็นธรรมดาจะหนีจากความตายไปไม่ได้มองเห็น ชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายหมุนเวียนเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลายที่โชคดีได้มาเป็นหมอเนี่ยถือว่าท่านได้มาบำเพ็ญเพียรความเป็นพระโพธิสัตว์ถึงจะยากลำบากขนาดไหนก็ขอให้อดกลั้นอดทนช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ถ้าพากันลาออกจากโรงพยาบาลหมดนี่ใครจะรักษาคนทุกข์คนยาก คนจนทั้งหลายคนรวยเนี่ยไม่ว่าหรอกคนรวย เขามีโอกาสที่จะไปรักษาตามโรงพยาบาลเอกชนต่างๆโรงพยาบาลที่มีชื่อ โรงพยาบาลที่ดังๆแต่ว่าคนทุกข์คนยาก ชาวไร่ชาวนาทั้งหลายเจ็บไข้ได้ป่วยมา ต้องพึ่งพาคุณหมอตามโรงพยาบาลนี่แหละ นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้มีความอดกลั้นอดทนประพฤติปฏิบัติธรรมไปแต่หมอบางคนก็อดกลั้นอดทนจริงๆนะอดกลั้นอดทนมีจิตเมตตาเรียกว่าถือตามบูรพาจารย์เลยบูรพาจารย์ของหมออย่างเช่นหมอชีวกโกมารภัจจ์อย่างนี้หมอที่รักษาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือหมอจีนนะหมอหัวโตนะหมอหัวโตหมอเทวดาของหมอหัวโตเนี่ยเดินเท้าไปรักษาผู้คนทั่วล่านะ ไม่ได้อยู่โรงพยาบาลไม่ได้เก็บเงินเก็บทองเลยนะรักษาเพื่อที่จะเพื่อที่จะให้ทุกคนหายป่วยให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ด้วยจิตเมตตาด้วยจิตกรุณาด้วยจิตใจที่สะอาดหมดจดบริสุทธิ์ไม่ได้หวังแก่เงินแก่ทองแต่หวังจะให้ทุกคนมีชีวิตรอดปลอดภัยนะคนไหนที่ได้รับการรักษาจนหายจากโรคภัยไข้เจ็บเขาเจ้าก็จะมีความซาบซึ้ง ความซาบซึ้งใจในหมอคนนั้นอย่างมากทีเดียว เหมือนกับ เหมือนกับคนทุกข์คนยาก คนทุกข์คนยากคนลำบากในสมัยครั้งพุทธกาลที่ได้รับการรักษาจากหมอชีวกโกมารภัจ หรือที่ได้รับการรักษาจากหมอฮัวโตนะหมอฮัวโตแพทย์แผนจีน ในประเทศจีนซึ่งเป็นหมอชื่อเสียงโด่งดัง เนี่ยเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้คุณหมอทุกท่านทุกคนที่กำลังคิดจะลาออกก็ขอให้มีความอดกลั้นอดทนและทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายถ้าเราคิดว่า เราเจริญรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราประพฤติปฏิบัติธรรมไปด้วยอย่างนี้นี่ ก็คงจะมีกำลังจิตกำลังใจดีไม่อยากจะลาออก ไปอยู่เอกชนอ่าก็ทำงานได้ในเอกชนหมอโรงพยาบาลกับหมอเอกชนบางคนก็ทำทั้งสองที่สองแห่ง นะถ้าเราเห็นแก่เงินแก่ทองมากเกินไปนี่ นะความยิ่งใหญ่ในจิตในใจของเราก็จะหายไปความภาคภูมิใจในวิชาชีพในจรรยาบรรณของเรามันก็จะหายไป นะเรียกว่าเห็นแก่เงินนะเห็นแก่เงินแก่ทองเห็นแก่ทรัพย์สมบัติทรัพย์สมบัติเหล่านั้นเงินทองเหล่านั้น เราไม่ได้เอาไปด้วยเวลาเรา สิ้นชีวิตไม่มีใครเอาไปด้วยเลยแม้จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีเงินมีทองร่ำรวยขนาดไหน เกิดมาเปล่าไปไปตัวเปล่า มาตัวเปล่าไปโดยตัวเปล่าด้วยกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นรักษาชีวิตเพื่อนมนุษย์นี่แหละด้วยจิตเมตตาปรารถนาให้ผู้คนหายจากโรคภัยไข้เจ็บ นะหลวงตาก็ถือว่าเป็นหมอเป็นหมอคนหนึ่งเหมือนกันนะหมอใจหมอรักษาใจโรคทางใจพระเป็นหมอที่รักษาโรคทางใจส่วนหมอตามโรงพยาบาลเป็นผู้รักษาโรคทางกายช่วยกันทั้งสองฝ่ายชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายก็จะมีความสุขมีความสงบเย็นหายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งโรคกายโรคใจธรรมะสวัสดีเจริญพร